สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกันที่ครัวอิ่มอร่อยแล้วนะคะวันนี้ครัวอิ่มอร่อยจะชวนเพื่อนๆไปเข้าครัว ทำหมูกระจก เก็บไว้กินติดก้นครัวกันนะคะเพื่อนๆเวลา เราไม่มีอะไรกินเรามีเรากินกับน้ำพริกหรือว่าอะไรก็ได้กินคู่เคียงน้ำพริก จะอร่อยมากนะคะหมูกระจกทำยังไงใช้อะไรทำเราไปเข้าครัวดูวิธีทำและส่วนผสมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ น่ากินมากเพื่อนๆไปเราไปเข้าครัวทำกันในส่วนผสมและสิ่งที่เราต้องใช้ทำหมูกระจกวันนี้นะคะเราจะใช้หมูหนังหมูติดมันติดเนื้อนิดหน่อยนะคะเราซื้อมาเราล้างให้สะอาดถ้ามีขนติดเราก็ถอนขนออกให้หมดนะคะ เรามาดูในส่วนเครื่องปรุงรสหมูกระจกของเรากันนะคะเราจะใช้ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ ก็จะมีน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะจะมีรากผักชีกระเทียมบดสองช้อนโต๊ะ แล้วก็จะมีแป้งอเนกประสงค์สามช้อนโต๊ะ น้ำปูนใส ห้าช้อนโต๊ะ ก็จะมีพริกไทยป่นหนึ่งช้อนชา เกลือ เกลือป่น หนึ่งช้อนชาเราก็จะนำไปต้มเลยนะคะ เราหมูเนี่ยลงต้มเลยนะคะเราจะใช้เวลาต้มครึ่งชั่วโมง ใส่ลงไปเลยนะคะให้น้ำท่วมนะคะ พลิกกลับด้านเขาด้วยนะคะเขาจะได้สุกทั่วถึงนะคะเพราะว่า มันก็หนาหน่อยนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อมาหนังหมูมันหนาหรือว่ามีมันเยอะกลับด้านเขาจะได้สุกทั่วถึงกันนะคะโอ้เราก็สุกเรียบร้อยแล้วเราตักมาให้เย็นให้เย็นนิดหน่อยนะคะไม่ต้องเย็นมากเดี๋ยวจะหั่นลำบากเราให้อุ่นๆเราก็จะเอามาหั่นกันนะคะ ใช้มีดคมๆมีดใหญ่ๆหนักๆหน่อยนะคะจะได้หั่นง่ายนะคะ เราหงายมานะคะเราเอาด้านหนังลงเราหงายเอาด้านมันขึ้นเราหั่น หั่น บางๆอ่ะให้เท่ากันให้เสมอกันนะคะเขาจะได้สุกเสมอกันนะคะเวลาเราทอดออกมา นี่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาปรุงรสกันเลยนะคะ สิ่งแรกเราใส่ไปเลยผงปรุงรสนะคะผงปรุงรสใส่ไปเลยกับรากผักชีบดนะคะใส่ลงไปเลย น้ำตาลทราย โรยให้ทั่วนะคะโรยกระจายไปเลย ซีอิ๊วขาว เกลือ พริกไทยป่นนะคะโรยไปเลยแป้งอเนกประสงค์นะคะ น้ำปูนใสค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ก็จะปิดฝาไว้ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเรากลับมาทอดกันนะคะคราวนี้ได้เวลาเรามาเตรียมลงมือทอดกันนะคะเพื่อนๆ เราจะใช้ไฟอ่อนปานกลางนะคะเราจะโรยแป้งอเนกประสงค์ลงไปนิดนึงเพื่อจะไม่ให้หมูติดกันนะคะ เราก็ทยอยเอาหมูของเราลงทอดเลยนะคะ โรยกระจายให้ทั่วกระทะเลยค่ะน้ำมันกำลังร้อนๆค่ะ ก็ต้องขยันคนเขาหน่อยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาจะติดกันกันนะคะติดกันเป็นก้อนนะคะ เมนูนี้อย่าลืมเอาไปลองทำกินกันเองนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องไปซื้อนะคะเราทำกินเองอร่อยกว่าเราไม่ต้องใส่สารใดๆเราไม่ใส่ผงชูรสเราไม่ชอบไม่ต้องใส่แต่ถ้าคนทำขายใส่นะคะ ถ้าถูกอกถูกใจเมนูนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะเผื่อจะพลาดคลิปหน้าครัวอิ่มอร่อยมีเมนูเด็ดๆอะไรมาแบ่งปันสู่กันทำกินนะคะ เมนูนี้วันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะเราเจอคลิปหน้าค่ะจากครัวอิ่มอร่อยค่ะ